ว้าว ท่านผู้ชมครับเข้าสู่ดัลลัสเท็กซัสครับแล้ว ธงใหญ่หลายเท็กซัสนี่ ธงก็ใหญ่ เมืองก็ใหญ่ ครับ เมืองเท็กซัสดัลลัสครับ ตอนนี้ขยับขยายดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธเออ เออร์วิงครับ สามเมือง connection ใหญ่กว้างบาดนี่ โอ้ยเบิ่งแต่ละรถติดพ่อแม่พี่น้อง ครับสิบเอ็ดโมงครึ่ง ประมาณสิบ สิบโมงสี่สิบครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้รถการก่อสร้าง ครับเบิ่งตี้ครับการก่อสร้าง ครับ บ่เคยสิ้นสุดอเมริกานี่ ก่อสร้างเต็มที่ครับตั้งที่เห็นมา ครับ นี่คือความการพัฒนาบ่มีสิ้นสุดพ่อแม่พี่น้อง แห่งใหญ่แห่งเฮ็ด ดูดทรัพยากรธรรมชาติขึ้นมาก่อสร้าง เฮ็ดพัฒนา เบิ่งตี้ล่ะครับพี่ บ่หยุดบ่หย่อน เท็กซัสเป็นรัฐใหญ่ครับ มีทุน เป็นรัฐ เขาก็ชื่อว่าแห่ง Lone Star State คือรัฐที่มีมีดวงดาวในธงชาติ ดวงหนึ่งครับ รัฐของจอร์จบุชหรือจอร์จ ดับเบิลยู บุช เศรษฐีน้ำมัน นี่แหละพ่อแม่พี่น้องครับการพัฒนาของรัฐ อเมริกาที่เรียกว่ารัฐเท็กซัส จำได้ว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองปีเนาะเคยอ่านประวัติว่า รัฐเท็กซัสนี่เป็นรัฐอิสระจากเท็กเม็กซิโกครับ จากนั้นก็ค่อยมาร่วมอยู่กับ
Thirty-five East.
อเมริกาครับ จังที่ท่านได้เห็นว่าเขาอยากแยกเป็นรัฐอิสระอีกเทื่อนึงเพราะว่าร่ำรวยครับ รัฐเท็กซัสนี่ ก็ถือว่า เป็นเมืองใหญ่เป็นรัฐใหญ่ สมกับที่ว่าอเมริกา มหาอำนาจของโลกพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละคือความเป็นไปความยิ่งใหญ่ของ ของอเมริกาครับ บางที ล่ะครับ
Exit right to exit four forty B, I six thirty-five, L B J Texpress East, I six thirty-five East, Lyndon B. Johnson Freeway.
ทางด่วนก็หลายชั้นครับ <laughs>
Stay on right to I six thirty-five, L B J Texpress East.
ครับ นี่ขึ้นทางด่วนสี่ชั้นห้าชั้น โอ้ว้าว สมัยผมอยู่ไม่ขนาดนี้ครับ อืม ครับ โอ้ ทางด่วนสองชั้นสามชั้นพ่อแม่พี่น้องครับ อืม
Big.
ครับความ ครับนี่คือเมืองเศรษฐีน้ำมันเท็กซัสครับ
อีก ศูนย์จุดห้าศูนย์ ไมล์ใช้ทางออกยี่สิบสี่เข้าสู่อินเตอร์สเตท
นี่เป็นอีกเมืองหนึ่งซึ่งชื่อว่าดัลลัส
หกร้อยสามสิบห้า East Marsh Lane
เนี่ย
ใช้ทางออก ยี่สิบสี่ แล้วตัดเข้าไปยังอินเตอร์สเตท หกร้อย
Traffic again.
Traffic รถติด อืมยามใดก็ยามนั้นอืม ต่อให้สองชั้นสามชั้นก็ติด อืม